สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องน้องพิมพระบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้จะเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบแล้วนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ ไลน์นี้เป็นไลน์แรกของปีใหม่นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ
ครับท่าน
หลวงพ่อพรหมนะคะ
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่มันของตำบลกุดคุกครับ
ข้างหลังจ้า
บ่ฮู้ฮู้ ของเขาว่ามันกินหนักอืม น่าจะกินหนา แต่ยังเห็นลงอยู่ ไอ้นักข่าวสดมันไล่สดนะ
หมายเลขที่หนึ่งนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทจ้า
โอ้
ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ไม่ปิดเล่นๆนะคะ
นี่นี่นะนี่นี่เป็นเน่า นี่ เจอคนนี้ อ่าสวัสดีครับ
ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สองนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทจ้า สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะหรือสะดวกเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปหมายเลขที่สามจ้า ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่สามนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สี่นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สี่นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่ห้านะคะ ด้านข้างค่ะ ข้างหลังนะคะ อีกข้างจ้า หมายเลขที่ห้านะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่หกนะคะ ด้านข้างจ้า ข้างหลังนะคะ อีกข้างค่ะ หมายเลขที่หกนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่เจ็ดนะคะ ด้านข้างค่ะ ข้างหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่เจ็ดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ไม่ปิดเล่นนะคะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ ด้านข้างค่ะ ข้างหลังนะคะ อีกข้างค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่เก้านะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่เก้านะคะ สี่ร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบนะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่สิบนะคะ สี่ร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ สี่ร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสองนะคะ หมายเลขที่สิบสองนะคะ สี่ร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสามนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบสามนะคะ สี่ร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบสี่นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่สิบสี่นะคะ สี่ร้อยบาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่สิบห้านะคะ ด้านข้างค่ะ ข้างหลังนะคะ อีกข้างจ้า หมายเลขที่สิบห้านะคะ สี่ร้อยบาทจ้า สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ หรือสะดวกเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น อี พี และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น อี พี และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านน้องพิมพ์ พระบ้านราคาถูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ